ต่อมเริ่มดื่มชาริโอมาประมาณ สองถึงสาม เดือนต่อเนื่องนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็อย่างเช่น เรื่องความดันเนี่ยต่อมมีปัญหาเรื่องความดันต่ำ ต่ำประมาณว่าตัวล่างเนี่ยแค่ ห้าสิบ เอง เวลาไป check up โรงพยาบาลก็จะกรอกเป็นประจำเลยว่ามีโรคประจำตัวคือความดันต่ำ ปรากฏว่าหลังจากที่ทานไปแล้วก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต่ำก็เลยกลับมาเป็นคนที่ใช้ชีวิตปกติ เหมือนคนทั่วไปก็คือความดันกลับมาที่ตัวเลขปกติแล้ว หลังจากดื่มแชริโอค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็คือเท่าที่เราทราบกันก็คือเป็นช่วงของไข้หวัดใหญ่ระบาด เพอเอิญเนี่ยลูกชายคนโตต่ำเนี่ยนั่งติดกับเด็กที่เป็นไข้หวัดสายพันธุ์ เอ ทุกครั้งเนี่ยที่ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ต่ำรู้เลยว่าถ้าคนโตเนี่ยนั่งติดแบบนี้คือจะเป็น แล้วก็คนเล็กต่ำเนี่ยก็จะติดจะมาเป็นแพ็คคู่ แต่หลังจากที่ทานอาหารเสริมไปพร้อมๆกันกับแม่เนี่ยนะคะ ลูกต่ำนะเป็นสองคนที่รอดนะ คือไม่ติดไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ไม่ติดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับช่วงอากาศเปลี่ยนช่วงนี้เลยอะค่ะ ดีค่ะ ต่ำต่ำเชื่อว่า คุณแม่ๆทุกคนนะ ลองเปิดใจดูตัวนี้ค่ะ มันทำให้ลูกเราแข็งแรงไปโรงเรียนได้ทุกวันไม่ต้องขาดเรียน แล้วก็ที่สำคัญนี่คือช่วยเรื่องสมองด้วยค่ะสำหรับของพี่ไก่เนี่ย ด้วยความที่พี่ไก่ทำงานเยอะนะคะ มากในช่วงนี้แล้วก็นอนดึกด้วย ในส่วนของอาหารเสริมตัวนี้ต่ำก็ค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามันตอบโจทย์พี่ไก่ได้เยอะ เหมือนมีตัวช่วยคอยออกไปทำงานกับพี่ไก่ทุกวัน เป็นเกราะในส่วนของเชื้อโรคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาก่อนนอนเนี่ยพี่ไก่จะดื่มแชริโอต่ำก็จะคอยดูให้ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยนอนหลับสนิทแล้วก็ไม่เครียด อันนี้มันก็เหมือนกับว่ามันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็ทุกส่วนของร่างกายจริงๆค่ะ
ผมชื่อเพชรรัตน์เตชะวัชรา ตาบอดสนิทอายุ แปดสิบสี่ แล้วนะครับ เป็นประธานมูลนิธิส่งเสริมอาชีพคนตาบอดนะครับ ผมมาเจอตัวชาริโอเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าตอบโจทย์ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่จะให้สุขภาพดีและรายได้ที่ดีมั่นคงด้วย แล้วชาริโอเนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่าได้ทดลองกับตัวเองแล้วเนี่ยมันดีจริงๆนะครับ แล้วโดยเฉพาะที่จะพิสูจน์ได้เลยจริงๆเนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันจะลดลง ปกติเนี่ยผมเป็นเบาหวาน ผมเจาะเลือดทุกทุกทุกอาทิตย์วันทุกอาทิตย์เนี่ยแล้วมันจะขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ อะไรสักเนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยมันถือว่าเป็นเบาหวานละผมมาทานเชอริโอเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งละ น้ำตาลในเลือดลดลงเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเองผมเจาะเลือดแล้วเนี่ยมันลงมาเหลือ เก้าสิบเจ็ด เอง ซึ่งเรียกว่าต่ำกว่าร้อยซึ่งถือว่าปลอดภัยละซึ่งผมก็เลยมีความมั่นใจว่าตัวชาริโอเนี่ยจะเป็นตัวซึ่งจะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นนะฮะถ้าที่ผมศึกษาดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความดันไม่ว่าจะเป็นโรคอย่างอื่นเนี่ยจะช่วยได้หมดนะฮะก็อยากจะส่งเสริมตัวนี้ครับขอบคุณครับ
ป้าชื่อพนิดาผู้ สินป้าหนุ่ยนะจ๊ะ กินได้ เจ็ดวัน อ่าพอได้สักสี่ห้าวัน ก็พี่จะนั่งสวดมนต์ทุกคืน สวดมนต์นะ <laughs> ต้องใช้ยืดขา ขาข้างขวานี่จะพับเพียบไม่ได้เลย พับเพียบได้แต่ข้างซ้ายข้างเดียว พอกินแล้วรู้สึกอ้าวอยู่วันที่สี่ที่ห้าเริ่มพับเพียบได้แล้ว และนั่งเป็นชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง อ่าสวดมนต์นั่งสมาธินี่ได้สบายเลย แต่ก่อนพี่ไปบวชชีที่วัดหลวงพ่อโอภาสี มาเก้าวัน พี่นั่งสวดมนต์ก็พี่ต้องใช้ยืดขา หัวหน้าแม่ชีเขาก็อนุญาตให้ให้ยืดขาได้ แต่ตอนนี้พี่พับเพียบได้สบายเลย และตอนเช้าออกกำลังกายเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่า ก็ไม่เหนื่อยเลย เอ่อวิ่งเหยาะๆได้สบายเลยตอนเนี้ยจ้ะ ดีมากเลยอ่ะมันปาฏิหาริย์อ่ะ แล้วก็พี่ก็แนะนำให้ลูกชายกิน จ้ะ
มีมีผลลัพธ์ทางด้านอื่นอีกไหมคะ
มีก็นอนนอนนอนหลับลึก ธรรมดาพี่จะตื่นตอนตีสองตีสาม พี่จะต้องลุกขึ้นเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ยันตีห้าแล้ว
ยาวเลยใช่ไหมคะ
จ้ะสวดมนต์ต้องมาสวดตอนเช้าธรรมดาพี่จะต้องลุกขึ้น ตื่นสวดมนต์ตีสี่ทุกคืนเดี๋ยวนี้ไม่รู้สึกเลยต้องตื่นตีห้าสวดตีห้าหกโมงเช้า อ่าจ้ะ
ณัฐกมลภูตินะชื่อเล่นชื่อหญิง ก็ได้ ข่าวจากพี่เดือนว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยแบบดีมากเลย แต่ไม่มีโอกาสได้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ ทีนี้พอเข้ามากรุงเทพเนี่ยตัวเองเนี่ยมี โรคประจำตัวคือ เข่าเสื่อมแล้วก็อายุเยอะเนาะเอ่อถ้า ตอนนี้ก็หกสิบ เอ็ดแล้ว อาการก็คือ กระดูกเนี่ยก็จะก๊อบแก๊บอะไรเงี้ยตามวัยแล้วก็ เข่าเนี่ยจะปวดมากก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะคุณหมอก็ให้ยามา ยาที่ทานอยู่เนี่ยก็ทำให้มีผลข้างเคียงเนี่ย แขนขาอ่อนแรงอาเจียนแล้วก็ แย่มากเลยอ่ะก็เลยหยุดยาเพราะ เรามี อาหารเสริมหลายๆยี่ห้อที่ทานอยู่ ทีนี้สามีก็บอกว่าเฮ้ย ใจเย็นพี่เดือนบอกว่ามีของดีนะ ก็เลยก็เลยรอจนมากรุงเทพแล้วก็ได้ได้ผลิตภัณฑ์จากพี่เดือนเนี่ยมามาทาน ตอนแรกเนี่ยทานครึ่งซองเองนะก็ไม่ได้คิดว่า จะมีผล ได้รวดเร็วขนาดนั้นก็เข่าที่เจ็บปวดอยู่ก็หายแล้วกระดูกอ่ะที่มันลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่มีเสียงตรงนั้นอยู่เลย คือไม่ใช่คนเดียวนะตัวสามีด้วยเขาก็เออกินกันเนี่ย วันละสองซองนะเช้า ตื่นนอนแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็ดีขึ้นพอดีขึ้นปุ๊บเนี่ยทานมาสามเดือน ทีนี้เราก็เอ้ยพอดีขึ้นแล้วตอนหลังเราก็ลดเหลือมื้อเช้ามื้อเดียว ทีนี้ตอบโจทย์ตรงที่ว่าปกติแล้วอะที่รักษาอยู่กับคุณหมอเนี่ยก็คือ คุณหมอสั่งให้ทานแคลเซียมห้าร้อยนะที่หมอสั่งให้ทานทุกวันวันละหนึ่งเม็ด มันก็ยังเจ็บยังปวดอยู่แต่หลังจากทานแชริโอก็เลย ตอบโจทย์จากที่ดอกเตอร์ไก่บอกว่า วิตามินต่างๆเกลือแร่ที่อยู่ใน แชริโอเนี่ยจะไปดูดซึมอะทำให้แคลเซียมเนี่ยทำงานได้ดีทำให้แบบไม่ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรอย่างนี้ จากที่เดิมเนี่ยเคยเจ็บปวดมากๆนะคะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนน่ะถึงวัยแล้วอ่ะที่เราจะ ข้อเส้นเอ็นกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแชริโอช่วยได้แล้วก็ ทานกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อตวงพรนะคะ ทองพาณิชย์นะคะ อยู่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ได้มา รู้จักบริษัทโมบิไลท์นะคะ เสร็จแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ชื่อแชริโอนะคะ ก็ได้สัมผัส ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นน้ำส้มมหัศจรรย์นะคะ กินไปประมาณ ยี่สิบ วันค่ะ ได้ผลจากการที่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยตานะคะจะจะรู้สึกว่าเป็นตาเป็นต้อนะคะคือเวลามองอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบจุดดำๆลอยอยู่ เหมือนหยากไย่อะนะคะ เสร็จแล้วพอมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดื่มแชริโอไปประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ อยากได้ในตา ก็คือว่าสรุปแล้วได้ผลคือเราไม่เป็นต้อแน่นอน อันที่สองคือหลังจากที่ดื่มตรงนี้ไปสองวันแรกนะคะ อาการนอนหลับได้ดีมากเลยค่ะ ปกติเนี่ยตอนตีสองตีสามจะต้องลุกตื่นนะคะ ตอนนี้ไม่มีการลุกตื่นกลางดึกแล้ว คือหลับลึกทุกวันนะคะ ก็คือขอบคุณบริษัทโมบิไลท์นะคะ ที่มีผลิตภัณฑ์แชริโอดีๆให้กับเราอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ